นายคณิศร ศรีศักดิ์ครับ
ฉันนางสาวนิภากรไม่พวงค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกนกดาใจกล้า
สวัสดีค่ะ นางสาวชลิตา ซื่อสัตย์ค่ะ
วันนี้จะมาพูดเรื่อง Agile นะคะ หัวข้อการนำเสนอนะคะ คือ Agile คืออะไร ขั้นตอนการทำงาน แล้วก็วิธีการประยุกต์ใช้ Agile กับการทำงานค่ะ แล้วก็ข้อดีข้อเสียนะคะ Agile นะคะเป็นแนวทางในการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เน้นการทำงานอย่างยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนได้ตามความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มุ่งเน้นการสร้างซอฟต์แวร์ที่สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ ขั้นตอนการทำงานนะคะ วางแผนหรือ planning นะคะกำหนดวัตถุประสงค์และรายละเอียดของโปรเจกต์ ซึ่งรวมถึงฟีเจอร์หรืองานที่ต้องทำค่ะ 2. การวางแผนงานให้สามารถส่งชิ้นงานได้ทันตามกำหนดเวลาที่ตั้งไว้ ทีมเลือกงานที่จะทำนะคะ โดยพิจารณาความสำคัญและความสามารถในการทำงานของทีมกำหนดเป้าหมายและขอบเขตค่ะ ขั้นตอนการทำงานนะคะ การพัฒนา ทีมทำงานร่วมกันเพื่อสร้างฟีเจอร์หรือส่วนต่างๆของโปรเจกต์ มีการรีวิวปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ตรงต่อความต้องการค่ะ 4 นะคะ ทีมมีการประชุมสั้นๆทุกวันเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับความคืบหน้าปัญหาที่พบเป้าหมายของวันค่ะ 5 นะคะ การทดสอบ การทดสอบนี้นะคะ เป็นการทดลองอัตโนมัติ หรือการทดสอบด้วยมือ ขึ้นอยู่กับลักษณะของโปรเจกต์และความต้องการของลูกค้าค่ะ 6 การตรวจสอบและประเมิน มีการประชุมเพื่อพิจารณากระบวนการทำงานและวิเคราะห์สิ่งที่ต้องทำได้ดีและสิ่งที่สามารถปรับปรุงได้ค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการประยุกต์ใช้ Agile ค่ะ 1. สามารถนำมาอธิบายการทำงานให้ชัดเจนตั้งแต่แรก โดยรวมถึงประโยชน์ของชุดความคิดของ Agile ค่ะ แก่ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียของคนทำงานค่ะ 2. เมื่อได้รับโปรเจกต์เล็กๆ มาลองเริ่มต้นการทำงานของ Agile โดยเลือกโปรเจกต์ใดก่อนก็ได้ เพื่อดูผลตอบรับว่าดีหรือไม่ค่ะ 3 ค่ะ การปลุกพลังงานและสร้างแรงจูงใจให้คนในทีมเป็นสิ่งสำคัญในทุกๆโปรเจกต์ หากคนในทีมไม่มีส่วนร่วมและขาดแรงจูงใจ วิธีการทำงานของ Agile คงไม่ประสบความสำเร็จค่ะ 4 ค่ะ Agile เป็นกรอบแนวคิดภาพใหญ่ในการทำงาน ซึ่งมีรูปแบบการทำงานย่อยๆ ที่สามารถเลือกใช้งานได้ค่ะ 5 ค่ะ ทุกครั้งที่งานจบลงการแก้ไขและปรับปรุง คือสิ่งที่ต้องการทำทุกครั้ง อะไรที่ดีหาวิธีให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ข้อดีนะคะ 1. ความยืดหยุ่นและรับความเปลี่ยนแปลงได้ง่าย 2. เน้นการทำงานเป็นทีมอย่างสร้างสรรค์รวดเร็วและเป็นประโยชน์ 3. พนักงานแสดงศักยภาพได้มากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ ข้อเสียนะคะ 1. ไม่เหมาะกับโปรเจกต์ที่มีความเข้มงวดด้วยการทำงานที่เน้นความรวดเร็วและว่องไว ผสานกับความยืดหยุ่นบางโปรเจกต์การทำงานแบบ Agile อาจจะไม่ตอบโจทย์ 2. องค์การที่มีโครงสร้างเป็นลำดับขั้นตอนชัดเจนอาจไม่เหมาะกับการทำงานแบบ Agile หากเป็นบริษัทเล็กๆ การทำงานแบบ Agile อาจช่วยทำให้มีงานมีประสิทธิภาพได้มากกว่า
แหล่งข้อมูลอ้างอิงนะคะ มีดังนี้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ